ไอคอนสยาม X Robbie เป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ ก็สวยงามเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็วันนี้มารู้จักน้องคนใหม่ Robbie ครับ น่ารักมาก เป็นแบบ กระต่ายอะครับ ใช่
แล้วเราเดินดูงานแล้วเนี่ยเราชอบชอบประทับใจจุดไหนเป็นพิเศษ
เมื่อกี้เดินออกไปตั้งแต่ข้างนอกเลยครับ น้องตัวหนึ่งตัวใหญ่มากที่นั่งอยู่ข้างบน ก็บอกแฟน ๆ ว่าอยากได้ตัวนั้นน่ะ ทำไงดี ทำไงดีล่ะ <chuckles> แต่ถ้าได้ไปก็ไม่รู้ไปตั้งตรงไหนเหมือนกันครับ แต่น่ารัก แล้วก็เห็นแบบว่าทาง เอ่อ แบรนด์ Robbie เขามี collab กับหลายแบรนด์มาก ๆ เลยครับ ใช่ แล้วแต่ละตัวคือสวยมาก แต่ละตัวมีเอกลักษณ์ของตัวเองมากเลยครับ ไม่ว่าจะสีสันหรือว่าคอนเซปต์เกี่ยวกับแบรนด์ที่ collab ด้วย อย่างเงี้ยครับ อย่างตัวที่ผมถือถ่ายรูปจะเป็นน้องตัวสีฟ้า อันนั้นเป็นแบบ Exclusive ครับ
ได้ข่าวว่าเราก็สะสมเหมือนกันใช่ไหม
ก็จริง ๆ แล้วอันเนี้ยเพิ่งรู้จักไม่นานครับ ใช่
แล้วมีเยอะแค่ไหนหรือยังไง
ยัง ยังไม่ได้เริ่มสะสมขนาดนั้นครับ ใช่ วันนี้มาเห็นแล้วทำความรู้จักเรียบร้อยกับน้อง Robbie กลับไปเดี๋ยวต้องทำความรู้จักให้มากขึ้นแล้วแหละครับ <chuckles> รู้สึกว่าน้องน่ารักหลายตัวเลยอะครับ
แล้วมีแบบ อ่าแล้วมีแบบว่าสิ่งที่ชอบเป็นพิเศษนอกจากตัวที่เราถือ
สิ่งที่ สิ่งที่ชอบเป็นพิเศษอ๋อมันจะอ๋อ
หมายถึงว่า
ตัวอื่นที่
ใช่ใช่
จริง ๆ เยอะอะครับ สีดำก็เท่นะครับ มันมีบางตัวที่เปิดไฟได้ด้วย อันนั้นน่ะครับ อยากเอาไปเปิดไฟไว้บนหัวเตียง ใช่ สวยมากเลย แต่ว่าตัวสีฟ้าที่ผมถือเปิดไฟไม่ได้ครับ
ทำไมเราถึงชอบน้องล่ะเพราะว่าเป็นกระต่ายน่ารักน่ารัก
แบบ น้องเหมือนกระต่ายอวกาศ <chuckles> เพราะน้องเหมือนแบบใส่หมวกอันเนี้ย หมวกที่นักอวกาศเขาใส่แล้วมันสวยครับ มันน่ารัก แล้วก็ด้วย texture ที่เดินดูเมื่อกี้มีแบบ เขาไม่ได้มีแค่ texture แบบเดียวครับ ใช่ แล้วแบบรู้สึกว่ามีหลายแบบ น่ารัก
แต่คราวเนี้ยเขามาเปิด Pop Up Store ที่เนี่ยแบบครั้งแรกที่เมืองไทยเป็น Exclusive นะอย่างเราที่เริ่มสะสมรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวว่าง ๆ จะมาเดินช็อปปิงที่นี่ครับ อยากมาเดินดู อยากมาเดินดูแบบละเอียด ๆ ครับ วันนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาเดินดูมากขนาดนั้น จริง ๆ เขานอกจาก model เขามี เอ่อ ตัวอื่นด้วยครับ อย่างเมื่อกี้เขาก็แนะนำที่เป็นตัว Snowboard เขาบอกมีเสื้อผ้าด้วย มีอย่างอื่นด้วยครับมีพวงกุญแจด้วย
อันนี้ อันนี้เราเล็งอะไรไว้เป็นพิเศษ
เล็งอะไร
ที่เดินไปดู
อ๋อ ก็เล็งน้องตัวจิ๋ว ๆ ครับ ใช่ แต่ว่าจิ๋วอาจจะไม่จิ๋ว ไม่ใช่ เอ่อ ตัวไซซ์เนี้ยครับ ไซซ์กลาง ๆ หน่อย แต่ว่าถ้า Snowboard อันนั้นที่ไทยไม่มีหิมะให้เล่น น่ะสิครับ <chuckles>
อ่ะก็ให้เป็นตัวแทนเชิญชวนให้แฟนๆมาร่วมงาน Rabbit กันค่ะ
ครับผมก็อยากชวนทุกคนเลยนะครับแฟนทุกคนเลยก็อยากให้มาเดินดูน้อง Robby นะครับก็มีหลายแบบมากทุกคนมาเดินดูทุกคนต้องชอบแน่นอนงานก็สามารถเดินได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเลยครับที่ไอคอนสยามมีหลายแบบมากมีแบบเปิดไฟด้วยน่ารักมาก
ค่ะ
ห้า มกราโอเคครับอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ได้ได้อ่ะอ่ะฝากอีก
บลาบลาบลาเลย
อ่ะฝากแพ็คกินฝากอีกครั้งหนึ่งฝากอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ครับก็
น้องไม่ผิดนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
อ่ะเลย ฝากใหม่เลยนะ
ครับก็ขอฝากแฟนๆทุกคนเลยนะครับมาเดินดูน้อง Robby ที่ไอคอนสยามนะครับงานก็เดินตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มกราครับน้องมีหลายแบบมากๆเลยบางแบบเขาเปิดไฟได้ด้วยฝากด้วยครับ
โอเคอ่ะมาอัปเดตผลงานของเราบ้างเลยค่ะอย่างซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอตอนนี้เดินทางมาถึงตรงไหน
ตอนนี้ถ่ายไปประมาณ สิบหก คิวครับเรียกว่ายังไม่ถึงครึ่งเลยครับ
แสดงว่าเยอะมาก
ใช่เยอะมากครับก็น่าจะถ่ายไปอีกสักพักเลยแหละครับอืมแล้วก็อาจจะมีด้วยงานงานก็ค่อนข้างมีงานอื่นๆด้วยทำให้คิวถ่ายอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้สามารถถ่ายได้ต่อเนื่องแบบติดๆๆๆๆกันขนาดนั้นครับใช่ก็ต้อง manage กับงานอื่นๆด้วยเพราะเราก็ต้องเราก็ยังมีเพลงเราก็ยังมีงาน festival ที่ยังต้องทำด้วยครับ
แล้วอย่างนี้แบ่งเวลายังไงอะคะหมายถึงว่าแบ่งเวลาไปถ่ายซีรีส์ไปทำเพลงไปออกอีเวนต์ยังไงบ้าง
แบ่งเวลายังไงล่ะครับ
ตามตารางที่จัด <laughs> รวมถึงการพักผ่อนของตัวเองด้วย
ตามใช่ครับ <laughs> ก็ใช่ครับเอ่อแบ่งเวลายังไงก็ตามตารางเลยนั่นแหละครับวันไหนเขาให้ทำอะไรก็ทำครับ
อ๋ออย่างข้ามฟ้าเคียงเธอนี่กำหนด on air คือปีหน้า
ใช่ครับ
ช่วงช่วงประมาณ
อ๋อช่วงประมาณช่วงประมาณไหนยังไม่แน่ใจเลยครับ
โอเคให้รอติดตามนะ
อืม ใช่ครับอยากให้ทุกคนรอดูเพราะว่าสนุกมากแน่นอน
แล้วจากที่เราถ่ายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะเรารู้สึกยังไงบ้างกับตัวละครที่เราได้รับ
ช่วงแรกๆอาจจะยังจูนไม่ค่อยติดเท่าไรครับจิเอ่อจริงๆแล้วเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอเหมือนเขียนอิงมาจากผมกับเฮียด้วยใช่แต่ว่าในส่วนหนึ่งในตัว character ก็จะมีความต่างอยู่ซึ่งเราก็ต้อง blend เข้าหากันครับแต่ว่าตอนนี้ชินแล้วตอนนี้เป็นน้องคณินที่พร้อมจะดื้อแล้วครับ
มาพูดถึงผลงานเพลงกันบ้างดีกว่าค่ะทราบว่ากำลังทำเพลงญี่ปุ่น
อ๋อใช่ครับทำทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะปล่อยวันที่ ยี่สิบ นี้ครับอีกอีกไม่กี่วันใช่ก็จะปล่อยพร้อมมิวสิกวิดีโอด้วยครับ
spoil นิดนึงก่อนได้ไหมคะก่อนที่แฟนคลับจะได้ชม
อ้าว
พูดพูดถึงเพลงก็ได้พูดถึงเพลงไม่ต้องร้องก็ได้
<chuckles> อ๋อ ร้องไม่น่าจะดีนะ <laughs> ถ้าร้องแล้วน่าจะโดนดุ เอ่อ พูดถึงเพลงก็เป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นทั้งเพลงเลยครับ อาจจะมีภาษาอังกฤษปน ๆ อยู่บ้าง แล้วก็ความหมาย ความหมายดีมาก แล้วก็ถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ญี่ปุ่นด้วย มีความเป็นญี่ปุ่นแบบ คือเพลงนี้เป็นเพลงญี่ปุ่นเลยครับ คือถ้าทุกคนเปิดฟังปุ๊บ แบบตอนแรกหลับตาแล้วยังไม่คิดอะไร ทุกคนอาจจะคิดว่า โอ๊ย นักร้องญี่ปุ่นเปล่าเนี่ย เหมือนอวยตัวเองเลยอะ <laughs>
นี่เราก็เรียนเสริมทักษะภาษาญี่ปุ่นเยอะไหม
ก็เรียนเสริมไหม ไม่ได้เรียนครับภาษาญี่ปุ่น จริง ๆ เอ่อ อาจจะพอมี เบสิก นิดหน่อยอยู่แล้ว เพราะว่าฟังเพลงญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ แล้วก็ดูแอนิเมชัน อานิเมะ ดูเยอะด้วยครับ อาจจะติดมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ตอนไปอัดเพลงที่นู่นจริง ๆ ก็มี เอ่อ พี่ ๆ คอยช่วยเช็กสำเนียงอยู่ด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นการทำงานกับทางต่างประเทศด้วย ยากไหม
ใช่ครับ ยากไหม ยากแค่เรื่อง เอ่อ เรา การสื่อสารครับ แต่ว่าเรื่อง การทำเพลง หรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนต่างคนต่างชื่นชอบในเสียงดนตรีอยู่แล้วครับ เราเลยอาจจะคุยกันลงตัวง่าย อย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามี ก็มีกำแพงด้านภาษานิดหน่อยครับ
เราคาดหวังไหมคะเพลงแบบว่าจะออกมาเป็นยังไงแฟนคลับจะชอบ
คาดหวังไหม ก็อยากให้แฟน ๆ ชอบแหละครับ แต่คิดว่าชอบอยู่แล้ว เพราะว่าก็เป็น เป็นแนวผม เป็นแนวญี่ปุ่นน่ะ น่าจะ อืม ถามว่าใหม่ไหม ก็ใหม่อยู่สำหรับผมครับ เพราะว่ามีความเป็นญี่ปุ่นมาก ๆ เลย อืม แล้วก็ร้องภาษาญี่ปุ่นเยอะด้วย
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะก็ลองฝากผลงานของตัวเองด้วยรวมถึงผลงานเพลงซีรีส์ที่กำลังจะ on air ด้วยค่ะ
ครับ ก็อย่างแรกเลยฝากเพลงแล้วกันครับ เพลง อ่า ซิงเกิลเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ก็ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าประ <chuckles> ประกาศชื่อเพลงไปหรือยัง <chuckles> ยัง ยังไม่พูดแล้วกันครับ <chuckles> ก็จะปล่อยในวันที่ประกาศแล้ว โอเคครับ ชื่อเพลงมีชื่อว่าเพลง Shibuya no Bar de Hajimete no Date นะครับ หรือว่า First Date at Shibuya นะครับ ก็จะปล่อยในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ อีกไม่กี่วันแล้ว ฝากทุกคนรอฟังเพลงแล้วก็รอดู เอ็ม วี พร้อมกันด้วยครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับ ก็จะถ่ายทำไปอีกสักระยะหนึ่งเลย ก็จะทำให้เต็มที่เลยครับ เป็นกำลังใจให้ผม น้องคณิน ให้เฮีย ให้พี่ชลันด้วย แล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก เอ่อ ผลงานเพลงในปีหน้าด้วย แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเดือนธันวาจะมีจัดคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยครับ เป็น เอ่อ Dreamcatcher in Tokyo นะครับ ใครที่ว่าง ใครที่สะดวกก็อยากให้ไปดูด้วยครับ แล้วเดือนหน้าก็จะมีงาน festival เยอะแยะมากมายเลย
ใบ้หน่อยว่าตัวเองเขาดาวน์ที่ไหน
ครับ เคานต์ดาวน์ที่ไหนเหรอครับ เอ่อ วันนั้นมีงานน่ะสิครับ มีงาน
ที่นี่หรือเปล่า
เอ่อ ไม่ใช่อะสิ <laughs> เราพูดไม่ได้ นะครับ
อ่ะก็ให้แฟนคลับเราติดตามกันนะคะ
ครับ อุ๊ย เป็นไรไหมเนี่ยครับ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <chuckles>
ไม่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 เป็นไรค่ะโอเคค่ะอ่าโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ